คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้อายุเท่าไหร่ เราลองย้อนไปดูกัน คราวนี้รู้หรือยัง ย้อนอายุตับย้อนอายุตัวเอง ด้วยการงดเหล้าอย่างน้อย สาม เดือน เคล็ดลับเลิกเหล้าทำได้ง่ายๆ ด้วยสี่ตัวช่วยนี้ ดื่มน้ำผลไม้ที่มีรสหวาน หรือเปรี้ยว เพื่อให้รู้สึกสดชื่น กระชุ่มกระชวย ออกกำลังกายเรียกเหงื่อเบาๆ อาบน้ำอุ่นเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลาย นั่งสมาธิ หรือสวดมนต์ เพื่อเรียกสติกลับมาเวลาที่อยากดื่ม อย่าลืม ย้อนอายุตับ ย้อนอายุตัวเอง อยากได้ตัวช่วยเพิ่มเติม โทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม จาก สสส.